สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัคร Payoneer นะฮะ ให้ดูลิงก์ด้านล่างนะ ด้านล่างของคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเราสมัครผ่านลิงก์เนี้ย เราจะได้เงินคืนนะฮะ 35 เหรียญ โดยในระยะเวลา 1 ปี เราจะต้องมีรายได้ครบ 1,000 ดอลลาร์ แล้วก็จะต้องสมัครบัญชีแรกนะฮะ ถึงจะได้ในเงื่อนไขนี้ ไปดูวิธีการสมัครเลยฮะ กดลิงก์เรียบร้อยแล้วก็คลิกที่นี่เลยนะฮะ Sign up มาที่เลือกนะฮะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย พอเราเลือกภาษาไทยเสร็จแล้ว มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้นะฮะ ให้เราเลือกไปที่บุคคลธรรมดา จากนั้นก็ให้เราใส่ชื่อนะ เป็นภาษาอังกฤษ นามสกุลก็เป็นภาษาอังกฤษ ใส่อีเมลนะฮะ ใส่อีเมลเดิมนะฮะ ซ้ำกัน2ครั้ง แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิด เสร็จแล้วกดถัดไป เลือกประเทศไทย ใส่บ้านเลขที่ ใส่ที่อยู่ตำบลอำเภอจังหวัดนะฮะ รหัสปน.เบอร์มือถือ กดตรงปุ่มส่งรหัส เสร็จแล้วก็ไปเปิดที่มือถือนะฮะ เช็ค SMS ในมือถือ จำรหัส แล้วก็เอาเลขรหัสมากรอกใส่ กดปุ่มถัดไป กรอกอีเมลของเรา สร้างรหัสผ่านนะฮะ ใช้ตัวอักษร 8 ตัว ตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วก็มีตัวเลขด้วยเนาะ เสร็จแล้วก็กรอกรหัสเดิมซ้ำ เลือกคำถามรักษาความปลอดภัยนะฮะ เลือกข้อใดก็ได้ แต่ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็เลือกประเทศไทย อันนี้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนของเรานะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้มาดูอักษรด้านล่างเนาะ เขาเขียนว่าอะไร เราก็พิมพ์ตามนั้น แล้วก็กดถัดไป ต่อมาก็มาเลือกนะฮะ บัญชีส่วนตัว เลือกประเทศไทย เลือกสกุลเงินเป็นไทยบาท แล้วก็เลือกธนาคารที่เราจะผูกกับบัญชี ก็สกอร์เลื่อนลงไปเรื่อยๆ หาบัญชีธนาคารของเรา อยากจะผูกกับธนาคารไหนก็เลือกได้เลย กรอกชื่อเจ้าของบัญชีนะฮะ ชื่อของเรา แล้วก็หมายเลขบัญชีของเรา ติ๊ก2ช่องนะฮะ ข้าพเจ้ายอมรับทั้ง2ช่องเลยแล้วกดส่ง เย้ เสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครเรียบร้อยแล้ว ต่อไปไปเช็คอีเมล เขาส่งมาแล้ว 2 เมล เปิดเมลที่โปรดยืนยันที่อยู่อีเมลของท่านนะฮะ แล้วก็กดยืนยันอีเมลของฉัน หน้านี้ขึ้นมาแสดงว่าสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเช็คอีเมลเพื่อยืนยันคำอนุมัติ มีเมลเข้ามาแล้ว เราจะเห็นใบสมัคร Payoneer ของท่านได้รับการอนุมัติแล้ว เปิดอีเมลฉบับนี้เลย คลิกที่ลงชื่อเข้าสู่ระบบ เข้ามาที่หน้า Payoneer นะฮะ ใส่ชื่ออีเมลของเรา ใส่รหัสผ่านของเรา แล้วก็คลิกที่ Sign in ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเรานะฮะ เพื่อยืนยันโทรศัพท์แล้วก็กด Turn on มันจะมีหน้าโค้ดขึ้นมาให้เราจดโค้ดที่เขาให้มา หรือเราจะเอามือถือของเราถ่ายหน้าจอไว้ก็ได้ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เข้ามาสวัสดียามบ่ายฮะ อันนี้ก็เราก็มาตั้งค่ารักษาความปลอดภัย กดที่อัปเดตตอนนี้ ก็จะมีคำถามขึ้นมานะฮะ ให้เราเลือกตามสบายเลยตอนนี้นะเราเลือกหัวข้อที่เราคิดว่าจะตอบได้แล้วก็จำได้นะฮะ แต่เวลาตอบเนี้ยให้ตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ อย่าตอบเป็นภาษาไทยล่ะ เสร็จแล้วกด Done แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จบสิ้นขั้นตอนการสมัคร Payoneer คลิปหน้าเราจะมารีวิววิธีการถอนเงินนะฮะ ให้มีเงินเข้ามาก่อน แล้วจะมารีวิวกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ขอบคุณครับ